อยากถามว่าตลาดรถมือสองเป็นไงฮะมันคึกคักเหรอช่วงนี้
ตอนนี้ตลาดรถมือสองก็ยังคึกคักอยู่นะครับด้วยราคาที่มันเหมาะสมเนาะแล้วก็ยังมีช่องทางให้ซื้อที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ด้วยผมอยากจะมาขอแนะนำก็คือเขาเรียกว่ารถบ้านคือการที่ผู้ซื้อกับผู้ขายรถซื้อขายกันเองโดยตรง
อืม อืม ครับ อืม
โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางกรุงศรีรถบ้านจัดไวจ่ายไวครับทางกรุงศรีออโต้เราสามารถอนุมัติผลให้ได้ภาย
หลายคนอาจจะกังวลนะครับจะซื้อรถบ้านโดยตรงจากเจ้าของรถเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นยังไงแล้วจะจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่า อี พี นี้มีคำตอบครับ และตอนนี้อยู่กับโค้ชหยีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแบม
ต้อนรับเข้าสู่ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ฮะ
ครับยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับเพราะคนที่ต้องตอบก็คือโค้ชหยีนี่แหละฮะ
แน่นอนครับ
<laughs> ดีมีเรื่องอยากจะคุยเลยครับเพราะช่วงนี้แบบเอ้ยอยากถามว่าตลาดรถมือสองเป็นไงฮะมันคึกคักเหรอช่วงนี้เพราะเห็นแบบเพื่อนๆบางคือแบบซื้อกันเยอะมากเลยครับเปลี่ยนรถกันเป็นว่าเล่น
อืม ครับตอนนี้ตลาดรถมือสองก็ยังคึกคักอยู่นะครับด้วยราคาที่มันเหมาะสมเนาะแล้วก็เป็นตัวเลือกให้สินค้าที่ให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลายนะครับไม่ว่าอยากจะได้รุ่นไหนปีไหนก็สามารถหาได้แล้วก็ยังมีช่องทางให้ซื้อที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ด้วยนะครับ
อืม ครับ อืมโอเคเนอะก็ไปสามารถหาดูที่เต็นท์นี่ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ที่เต็นท์ก็ได้แต่ยังมีอีกประเภทหนึ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาขอแนะนำก็คือเขาเรียกว่ารถบ้านคือการที่ผู้ซื้อกับผู้ขายรถซื้อขายกันเองโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง
อืม ครับ อืม รถบ้านซื้อขายกันเอง
ใช่ครับ
รถบ้านซื้อขายกันเองมีข้อดียังไงฮะ
รถบ้านซื้อขายกันเองหมายความว่าผู้ซื้อกับผู้ขายสามารถติดต่อกันได้โดยตรงข้อดีก็คือว่าเราก็จะรู้แล้วว่ารถคันนี้คนที่เป็นเจ้าของอ่ะเขาดูแลดีขนาดไหนเราก็เห็นประวัติการใช้เผื่อบ้านใกล้กันเนาะหรือการที่เราจะไปซื้อกับเขาเราก็สามารถสอบถามได้โดยตรงจากผู้ซื้อเลยว่าเขาเคยใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราตัดสินใจได้ก่อนที่จะทำการซื้อรถเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือราคามันสมเหตุผลสมผลเพราะว่าผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันเองเหมือนผมกับคุณแบมตกลงกันว่าจะซื้อกันถึงราคานี้ราคาสมเหตุสมผลเห็นด้วยร่วมกันพึงพอใจร่วมกันก็สามารถตัดสินใจได้เลย
อืม ครับ อืม ไม่ต้องมีคนกลาง
นะครับ ใช่
เนาะ
แล้วเป็นความพึงพอใจระหว่างเราสองคน
แล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งให้กับคนกลางด้วย
อ่า
จริงๆแล้วก็เหมือนที่เพื่อนมันซื้อๆกันเนี่ยก็คือซื้อรถบ้านกันเองนี่แหละมันก็จะเช็คประวัติได้รู้ว่าเอ้ย่คนขับมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีทำอะไรบ้างเคยชนไหมไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
ใช ใช่
รู้รู้จักรู้หน้ารู้ประวัติกันอยู่แล้วเนาะ
คือรู้ๆแล้วเห็นเห็นกันยิ่งบ้านใกล้กันอยากจะซื้อต่อกันนี่สบายเลยเพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพการใช้รถเนาะเราเห็น
เออเห็นอยู่ตลอด
นะครับอืม
จริงงั้นเราเดินไปดูรถกันเลยไหมฮะเอ๊ะ
กำลังดีคิดอยู่ไหมครับว่าจะพาไปหาสินเชื่อที่กรุงศรีออโต้ด้วย
โอ้โห ขายของผมเลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับ กรุงศรีรถบ้านครับจัดไวจ่ายไว
นี่จัดไวจ่ายไวอะไรคือจัดไวจ่ายไวฮะ
ครับ กรุงศรีรถบ้านจัดไวจ่ายไวครับจัดไวเราคือการที่ผู้เช่าซื้อยื่นขอสินเชื่อหรือสมัครสินเชื่อเนี่ยนะครับและเอกสารครบถ้วนเนาะทางกรุงศรีออโต้เราสามารถอนุมัติผลให้ได้ภายในหนึ่งวันครับ
อืมภายในวันเดียวเหรอฮะ
อันนี้ ใช่วันเดียวรู้ผลเลยวันรุ่งขึ้นก็เอารถขับออกไปเลย
เฮ้ย
ครับ
นี่คือจัดไว
นี่คือจัดไวแบบไวๆเลยครับ
แล้วมีช่องทางอะไรบ้างครับ
การยื่นสมัครสินเชื่อนะครับเราก็จะมีอยู่สี่ช่องทางเนาะช่องทางแรกจะเป็นออนไลน์มีสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือการขอสินเชื่อยานยนต์ดิจิทัล บนแอป Go by กรุงศรีออโต้ซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าขออนุมัติเงินรู้ภายใน
ครับ
สามสิบ นาทีคุณสามารถเอาวงเงินไปใช้และรับรถออกไปได้เลย
อือฮึ
อันนี้จะไวมาก
อือฮึ อือฮึ
รูปแบบที่ สอง ของออนไลน์คือกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเป็นการประเมินวงเงินของเราเบื้องต้นครับ
ครับ
ภายใน สาม นาที ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆกรอกข้อมูล self-service ตัวเองในเว็บไซต์ ก็สามารถเห็นวงเงินที่เราพึงจะเอาไปใช้ได้เลยว่าประมาณการวงเงินของเราจะซื้อได้เท่าไหร่
ง่ายมากก็คือเข้าเว็บกรอกข้อมูลเล็กน้อย
เบื้องต้น ใช่แค่เช็คเช็คเบื้องต้นแล้วเหมือนเรามีเครดิตเบื้องต้นเท่าไหร่ที่จะไปซื้อของอย่างเงี้ยครับ
สามนาทีรู้เลย
ใช่ อันนี้ สาม นาทีของกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทครับ
ครับผม
ส่วนช่องทางที่ สอง ถ้ายังไม่อยาก self-service ตัวเอง อาจจะทักมาที่ ไลน์ แอดของป๋ากรุงศรีออโต้ก็คือแอดกรุงศรีออโต้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อ หรือจะโทรมาที่กรุงศรีออโต้ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือจะติดต่อพนักงาน หรือกรุงศรีออโต้ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศก็ได้ครับ
อืม อันนี้คือทั้งสี่ช่องทาง
สี่ช่องทางครับครอบคลุมทุกอย่างเลยคุณแบม
สะดวกสุดๆ
สุดๆครับชอบออฟไลน์ออนไลน์ชอบออฟไลน์ก็ออฟไลน์ครับ
เออ โอ้โห อันนี้คือจัดไว
จัดไวครับ
แล้วเมื่อกี้อีกส่วนหนึ่งที่ไวไม่แพ้กันก็คือจ่ายไว
อีกส่วนหนึ่ง อีก ใช่อีกส่วนหนึ่งคือจ่ายไวครับ
จ่ายไวคือคืออะไรฮะ
จ่ายไวคือการที่เราสามารถโอนเงินให้ผู้ขายนะครับที่เป็นค่าตัวรถเนี่ยให้กับผู้ขายได้ภายในหนึ่งวันหลังจากที่รถได้โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเป็นของธนาคารกรุงศรี
ภายในหนึ่งวันเหรอ
ใช่ครับภายในหนึ่งวันคือถ้าเอกสารเรียบร้อยโอนทะเบียนเสร็จเรียบร้อยในหนึ่งวันสมมุติคุณแบมขายแล้วผมพรุ่งนี้โอนทะเบียนเสร็จเนาะแล้วพรุ่งนี้คุณแบมได้รับเงินเข้าบัญชีที่แจ้งมาได้เลย
อ๋อ
ครับ
ก็คือจ่ายไวให้กับเจ้าของรถ
ใช่เจ้าของรถที่เขานำมาเราซื้อขายกันเนาะ
อา เออโอ้โฮ
อ่าครับไวๆแบบหนึ่งหนึ่งเลยจัดไวหนึ่งวันจ่ายไวหนึ่งวันครับ
นี่ โอ้โฮถือว่า happy
ใช่ครับ
happy ทุกฝ่ายเลยจริงๆอืม
happy ทั้งคนซื้อคนขายเลยครับไม่ต้องห่วงเนาะพะวงเงินจะได้เต็มไม่เต็มได้กี่วันวันไหน
เออ ครับ ครับผม เยี่ยมมาก นี่คือจัดไวจ่ายไวนะฮะซึ่งเป็นบริการจากกรุงศรีออโต้นั่นเองเผื่อใครหลายๆคนที่รับชมอยู่แล้วเฮ้ยสนใจรถมือสองอยู่ตอนนี้นะครับ
จ่ายไวครับ กรุงศรีออโต้ครับ ครับ
มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็อยากให้ทุกท่านเปิดใจกับรถมือสองนะครับก่อนที่จะทำการซื้อก็หาข้อมูลคุยกับตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่าผู้ขายให้ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็พึงพอใจแล้วก็สมเหตุสมผลกับทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะทำการซื้อแล้วคุณจะรู้ว่าการซื้อรถมือสองคุ้มค่ากว่าที่คุณคิดครับ
อยากได้รถบ้านต้องสินเชื่อกรุงศรีรถบ้านจัดไวจ่ายไว
เจอรถบ้านถูกใจไม่อยากโดนปาดติดต่อให้ไวได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับ
วันนี้ข้อมูลครบถ้วนกันเลยนะฮะขอบคุณโค้ชหยีมากๆครับ
ขอบคุณคุณแบมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากถ้ามีโอกาสมาแจมในรายการอีกนะฮะ
อยากมาอีกแล้วครับ
โอเคแน่นอนครับติดตามกันได้นะฮะ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นะฮะใครที่มีคำถามส่งเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เชิญโค้ชมาไขข้อสงสัยแบบนี้นะครับก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยรวมถึงทุกช่องทางของ Krungsri Simple นะฮะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube วันนี้แบมกับโค้ชหยีไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ใครที่ไม่กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะรวมถึง Krungsri Simple ทั้ง Facebook และ YouTube นะกดเลย